ใช่ปะ
ใช่เป้าหมายนะ
เอาเลยใช่
เดี๋ยว ตรงไหนตรงไหน
นี่กดไฟเลี้ยว
จอยอมาจอยอมาจอยอมา
ใช่ใช่ไหม
มันอยู่ไหนอะ
นู่นไหนนู่นนั่นนู่นนั่นนั่น
มันคล่อมแล้ว
บล็อกเลยแล้ววิ่งเลยพี่
เอาไปจอยอ
บล็อกเลย
บล็อก ไปเลยไปเลย ตำรวจ ชื่ออะไร ชื่ออะไร ตำรวจ ชื่ออะไร
ชื่อธนพัฒน์ครับ
ธนพัฒน์
เดี๋ยวพี่ขอดูบัตร
ใส่กุญแจใส่กุญแจก่อน
บัตรนะ บัตรแล้วนะ
ใส่กุญแจก่อน
บัตรอยู่ไหน บัตรเราอยู่ไหน
บัตรใต้เบาะรถครับพี่
อ้าวกุญแจอยู่ไหนกุญแจอยู่ไหน
กุญแจมือก่อนใส่กุญแจมือ
ไม่ขัดขืนครับพี่
โอเคกุญแจอยู่ไหน
กุญแจรถอยู่นี่ครับ
เปิดไต้หวันดิ ชื่ออะไรชื่ออะไร
ธนพัฒน์ครับ
กุญแจรถอ่ะ ตำรวจนะ บอกก่อนนะ
รู้ไหมเรื่องอะไรรู้ไหม
ดูมือ
ใส่
บัตรเราอยู่ไหน
นะครับกระเป๋า
ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานข่มขืนและกระทำชำเราผู้อื่นโดย
เล้งไปเอารถมา
โดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ หรือโดยทำให้ผู้อื่นนั้นเข้าใจผิดว่าเป็นบุคคลอื่นพาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารและลักทรัพย์ในเวลากลางคืน รู้ไหมทำอะไรไปเนี่ย มีหมายจับเนี่ยทำอะไรรู้ตัวอยู่ไหมเนี่ย
เนี่ยมาทำอะไร มาทำอะไร
ผมมาวิ่งรถครับพี่
มาวิ่งรถหรือมาอะไร
มาวิ่งรถจริงครับ
แล้วมองหาใคร
มองผู้โดยสารครับ
คลิปนี้ใช่ไหม ใช่ไหม แล้วตอแหลทำไมวะตอนแรกอะ ฮะ ตอแหลทำไม ฮะ
มันไม่ได้มีคนเดียวเลย
ตอแหลทำไม
อายครับพี่
อาย
เฮียหลายลายนะเนี่ย
หลายลายพี่เนี่ย
อันเนี้ยคือลายที่มีหมายจับ
ใช่ครับ
ไอ้เมื่อกี้ก็ลายใหม่อีก
ลายใหม่
เขาเมามากเลย
นี่
ไม่ได้ติด ผู้หญิง
คุยกันรู้เรื่องอยู่ครับงั้นไปด้วยกันไม่ได้ครับพี่ เพราะผมขับมอเตอร์ไซค์ผมไม่ได้ขับรถยนต์ครับพี่
โอ้เต็มเตียงแบบนี้เลยเหรอ
เขาไม่มีสติ
เนี่ยมีลายใหม่เรื่อยๆนะครับ
นี่
ทำงานต้องคิดให้ดี
ออกจากบ้าน
ไม่ใช่ว่าเขาสมยอมพูดอะไรแค่นั้น
ออกจากบ้าน
4 ทุ่มครับ
ใช่
ครับ ไม่ได้โกหกครับพี่ผมออกมา4 ทุ่มกว่า
มันถ่ายเองครับ
ใช่ใช่มันโรคจิต
วิ่งวันทุกวันนี้พี่วิ่ง RCA นี่วิ่งกี่โมงอยู่ออกจากบ้านกี่โมง
บางทีออกมา4 ทุ่ม 5 ทุ่มครับ
แล้ววันนี้วิ่งมากี่โมง